สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านที่เขามารับชมคลิปสองมิวหน่อยอีสานบ้านนา วันนี้มิวหน่อยก็พาเขาป่าหาเห็ดคือเก่า พิกัดเก่าป่าน้องจองฮ้องไห้ตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้มาพบกันในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน หกห้า วันนี้มิวหน่อยเขาป่ากับแม่จ้ะจับกล่องเองแต่กล่องเพิ่นบ่ได้มานำเนาะ ไปเบิ่งกันจ้ะว่ามิวหน่อยสิมาเฮ็ดหยังแน่เนาะมื้อนี้ สวัสดีทุกท่าน ที่เขามารับชมคลิปสองมิวหน่อยอีสานบ้านนาอีกรอบจ้ะ เช้ามื้อนี้ก็บรรยากาศสดใสจ้ะ แดดออก เข้าป่าคือเก่าเนาะจ้ะ ไปเลาะไปลุ้นกับมิวหน่อยว่ามิวหน่อยสิเก็บเห็ดหยังแหน่มื้อนี้ ดอกแรกแหกหมานจ้ะ เห็ดผึ้งขาว หรือว่าเห็ดผึ้งไข่เนาะ ผึ้งขาวคือเก่าจ้ะ ผึ้ง ผึ้งท่ามจ้ะ โอ้ยปวกกระเจาะขาเพิ่น อีกดอก ตัวนี้เห็ดผึ้งขาเตี้ยจ้ะ เห็ดผึ้งท่ามอีกจุ่มหนึ่ง เผิ้งเขาดงจ้าบัดนี้ กำลังเป็นจีจ้ะ ดอกตุปุอยู่ ดอกนี้พอดีเลยจ้ะ ถ้าได้แต่จังสีเนาะอยู่หน่อยว่าสิงาม ตัวนี้สองดอก เผิ้งเขาดงจ้ะ ออกห่างๆจ้ะพี่น้อง ดอกนี้ใหญ่แน่จ้ะ เขาดงจ้ะ ดอกงามอยู่นี่ ตัวนี้ดอกใหญ่ อู้ ติดหากใหม่ คนนะ มุมไก่สองดอก อีกสองดอกจ้า ขาถือปวกกิน งามเลยค่ะ ถึงท่ามจ้ะ ออกอยู่หกหกในป่าหญ้า อีกดอกในป่าหญ้าอีกจ้ะ เอาเห็ดผึ้งข้าวดงจ้าบัดนี้ งามจุ่มนี่ สามดอกจ้ะ มุมไกลแน่จ้ะ สองดอก จ้ะ หลายดอกอยู่จุ่มนี่ โอ้ย ติด หากใหม่ขนาดจ้ะ จุ่มนี่หลายดอกอยู่จ้ะเบิ่งหมด แต่งามๆเลย ตัวนี้มิวหน่อยเคลียร์พัดลมจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ป่า สองดอก เคลียร์ ดอกนี้น้อยๆ จ้า เอามุมไกลเนาะจะสิเห็นหลายดอกจ้ะ ตัวนี้สองดอก งามจ้ะ พี่น้องหลายดอกเลยจ้ะมองมิวหน่อยปิดไว้เมื่อวาน ใหญ่เร็วอยู่จ้ะ มุมไกลเพิ่น เอ้าหลุดมือพี่น้องเลย เห็นแต่เห็ด รอเบิ่งไม้เห็ดผึ่งขาวดงจ้ะเห็ดผึ่งท่ามกับห่างๆจ้ะช่วงนี้ บ่พี่น้องอยู่ในป่าพี่จ้ะ ออกหก เอ้าหลุดจ้ะพี่น้อง นี่อีกมิวหน่อยกับเขาไม้ที่มิวหน่อยเก็บหมูหวานแล้วจ้ะ นี่จ้ะออกอยู่ไต่คอน ดอกดำๆแนมยากๆแน่ละจ้ะ ออกห่างๆกันจ้ะ มองปิดไว้เมื่อวานก็ ใหญ่เบิดสุดดอกอยู่จ้ะ อืม อืมดอกนี้ เกิดอยู่ในหกจ้ะบ่มีคนเห็น ดอกใหญ่แน่ ซ้ำนี่ล่ะพอดีมิวหน่อยป่ะ ดอกนี้ ไต่คอนเอ้าขาดซ้ำ อืม พอได้เก็บอยู่จ้ะ ไก่เพิ่นเนาะ มื้อนี้มาผู้เดียวกับหมานี่จ้ะ มื้อนี้เบิ่งส่งแล้วสิมาแต่เฮ็ดเผิ่งเขาดงจ้ะ นี่ เกือบย่างกายเพิ่นดอกนี่ เบิ่งเถอะพี่น้องมิวหน่อยเก็บเห็ดเผิ่งเขาดงหมู่เดียว เขาแม่นดอกใหญ่คือสิได้หลายแห้งจ้ะ มีแต่งามๆเลย เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งว่ามิวหน่อยสิมานอีกบ่เนาะจ้ะ นี่จ้ะ ดอกนี้ย่างใหญ่เลย กำลังว่าสิ ไปเขาไม้ใหม่ อยู่ข้างทางจ้ะ ตอนนี้ก็บรรยากาศมืดครึ้มมาอีกแล้วจ้ะ พายุเขานอกจากช่วงนี้ อย่าตกห่ำมิวหน่อยเด้อนะ ไปลุ้นเฮ็ดกันอีกจ้ะ เพิ่งเขาดงอีกจ้ะ ดอกนี้ก่อนจ้ะ นี่ตัวนี้ สองดอก ดอกนี้พอดีเลยค่ะ สองดอก งามๆ หุ่มไก่เอ้าดอกนี้ ขาเน่า สองดอก งามแห้งจ้ะ อืมคุณนะ นี่ โอ้ เป็นสองดอกจ้ะ โอ้มือนี้มันแต่เพิ่งเขาดง เขาดงจ้าเขาดงอีก อืม แผ่นกล่องไปทางมันอีกจ้ะ แต่งามๆจ้ะ ออกมูใหญ่อยู่จ้ะ จ้ะ อืม เลือกเอาแต่ว่าตัวนี้มิวหน่อย ได้เปิดถือเห็นเพิ่นแล้วมิวหน่อยก็สิได้เอาจ้ะเพราะว่าเอาไว้เพิ่นก็บ่ใหญ่ เพิ่งท่ามจ้ะบัดนี้ อืมมันนะบ่แม่นตุ๊กตาเฮ็ดตุปุอยู่ เห็นเกิดดอกเดียวจ้ะ เพิ่งท่ามจ้ะ โอ้ ขาเละจ้ะ อืมดอกนี่ เกิดที่ไตไม้ เฮ็ดเพิ่งทำดอกบางใหญ่เลยจ้ะแม่เก็บดอก <laughs> เนี่ยมาแต่ทาง <laughs> ก็เห็นโอ้ยแดงงามแฮง มาเบิ่งผลงานมื้อนี้เฮาจ้ะ นี่พี่น้อง มื้อนี้มันแต่เฮ็ดผึ้งข้าวดงจ้ะ เฮ็ดผึ้งทามเฮ็ดผึ้งขาวก็เห็นห่างๆ จะได้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวหน่อยนำแหน่เด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้มิวหน่อยก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ